วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสาม นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปยังโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นอาคารผู้ป่วยในสูง ห้า ชั้น ประกอบด้วยศูนย์รักษาด้วยไฟฟ้า ห้องยาผู้ป่วยใน หอผู้ป่วยหญิง หอผู้ป่วยชาย หอผู้ป่วยพิเศษ และห้องดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่ป่วยด้วยโรคติดต่อทางเดินหายใจเป็นการเฉพาะ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนาม และพระราชทานพระราชานุญาต ให้เชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประดับที่ป้ายอาคาร สำหรับโรงพยาบาลแห่งนี้เปิดให้บริการเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระพี่เจ้าสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ เตียง ให้บริการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยสุขภาพจิตดำเนินโครงการต่างๆ อาทิ โครงการมหัศจรรย์ หนึ่งพัน วัน พลัส กับการกระตุ้นพัฒนาการเด็กด้วยทีด้า โฟร์ ไอ ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชทรัพย์ในการพัฒนานวัตกรรมนี้สำหรับใช้กระตุ้นเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้า สมาธิสั้นนอกจากนี้ยังจัดรักษาโรคทางจิตเวชด้วยเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับผู้ป่วยซึมเศร้า โรคย้ำคิดย้ำทำ และโรคจิตเภทที่ดื้อยา การใช้กระแสไฟฟ้าความเข้มข้นต่ำ กระตุ้นให้สารสื่อประสาทในสมองที่ผิดปกติกลับมาทำงานตามปกติ นอกจากนี้ได้พัฒนานวัตกรรมการให้บริการด้วยแอปพลิเคชัน อาทิ การคัดกรอง ประเมินตนเองเบื้องต้น การจองคิวผ่านออนไลน์ หุ่นยนต์จัดยาอัตโนมัติ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ติด คิว อาร์ Code ที่ซองยา สำหรับให้ผู้ป่วยและญาติ สแกนดูรายละเอียดและการใช้ยาอย่างถูกต้อง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสอง นาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติให้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ดำเนินการจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน เชื่อมโยงระหว่างภาคอุตสาหกรรม ภาครัฐ ภาคการศึกษาและภาคชุมชนท้องถิ่นโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เป็นแกนหลักในการดำเนินงาน ร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และหน่วยงานเครือข่ายต่างๆในพื้นที่ เป็นอาคารขนาด สี่ ชั้น ภายในอาคารประกอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่อการวิจัย และพัฒนาธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรม อาทิ พื้นที่สำนักงานและห้องปฏิบัติการ พื้นที่จัดกิจกรรมและแสดงนิทรรศการขนาดใหญ่ โรงงานต้นแบบขนาดเล็ก และการบริการสนับสนุนระบบนิเวศ ซึ่งถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ช่วยสร้างธุรกิจใหม่ที่ทันสมัย ส่งเสริมการนำผลการวิจัย และพัฒนาสู่ระบบการคุ้มครอง รวมถึงส่งเสริมการพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เสมือนเป็นนิคมอุตสาหกรรมวิจัย ที่เปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ สามารถเข้าไปใช้บริการทำวิจัยร่วมกับนักวิจัย เพื่อพัฒนาและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ของตนเอง คาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่ นาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสุรสัมมนาคาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ทรงติดตามความก้าวหน้าผลงานวิจัยที่มหาวิทยาลัยดำเนินงาน สนองพระราชดำริในด้านต่างๆ ได้แก่แผ่นพื้นรองรองเท้าอัจฉริยะ และระบบโทรเวชกรรม ที่ใช้เทคโนโลยีพื้นรองเท้าเซ็นเซอร์ วัดการลงน้ำหนักบนฝ่าเท้า ประเมินรูปแบบการเดินและการทรงตัวของผู้สวมใส่ ที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหว หรือผู้สูงอายุโดยทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ และการจัดเก็บข้อมูลคลาวด์ประยุกต์ใช้สำหรับโทรเวชกรรม ในการติดต่อสื่อสารระหว่างแพทย์กับผู้ป่วย สนับสนุนการรักษาแบบแพทย์ทางไกล ผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาล การวิจัยเครื่องตรวจวัดค่าออกซิเจนที่ละลายในน้ำสำหรับเฝ้าระวังวิกฤตในสัตว์น้ำ เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อเซ็นเซอร์วัดคุณภาพน้ำผ่านการสื่อสารไร้สาย เป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่าย ต้นทุนต่ำ ช่วยให้เกษตรกรสังเกตการดูแลบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้สะดวก ช่วยรักษาคุณภาพน้ำ ลดการสูญเสียที่เกิดจากภาวะขาดออกซิเจน รวมทั้งการจัดตั้งห้องความดันลบแบบเคลื่อนที่ เพื่อพระราชทานโรงพยาบาลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโรงพยาบาลในจังหวัดพังงา และโรงพยาบาลชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นการนำองค์ความรู้ด้านระบาดวิทยา และการควบคุมการแพร่กระจายเชื้อมาประยุกต์ใช้ เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการตรวจรักษาพยาบาล และป้องกันการแพร่ระบาดของโรค covid19 โดยสามารถติดตั้งและเคลื่อนย้ายได้ง่าย ตามรูปแบบการให้บริการแบบ One Stop Service หรือตรวจรักษาในจุดบริการเดียว เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสาม นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังอาคารสุรพัฒน์สอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง ในการนี้มีผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน สี่ คน และมีผู้ทำคุณประโยชน์ยิ่งแก่มหาวิทยาลัย เข้ารับพระราชทานรางวัลเกียรติคุณเข็มกิตติการทองคำจำนวนหนึ่งคน พร้อมกันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คน ในจำนวนนี้มีผู้ได้รับพระราชทานปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และได้คะแนนยอดเยี่ยมสาขาวิชาต่างๆ เข้ารับพระราชทานเข็มทองคำจำนวน สามสิบหก คน และมีผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสีปีบทอง ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับนักศึกษาที่มีผลงานและความสามารถดีเด่น เป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักศึกษาทั่วไป เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศจำนวนหนึ่งคน ในโอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่บัณฑิตความตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าการประกอบกิจการงานเพื่อสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความรู้ ความรู้นั้นมีหลายอย่าง นอกจากความรู้ในหลักวิชาดังที่บัณฑิตได้ศึกษาเล่าเรียนมากับความรู้เกี่ยวกับงานที่ปฏิบัติ ซึ่งบัณฑิตจะต้องศึกษาทำความเข้าใจต่อไปแล้ว ยังมีความรู้รอบตัวในเรื่องต่างๆ อันจะเป็นประโยชน์แก่การพัฒนาตนพัฒนางานของแต่ละคนด้วย ทุกคนจึงต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ทั้งความรู้ในหลักวิชา ความรู้ความเข้าใจในงาน และความรู้รอบตัว เมื่อจะศึกษาเรื่องใดก็ควรศึกษาให้รู้แน่ชัด และให้ครบถ้วนทุกแง่ทุกมุม จะได้เลือกสรรความรู้ที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์ และที่พอเหมาะพอดีกับงาน มาใช้ปฏิบัติกิจการงานให้สำเร็จผลได้ หากบัณฑิตจะนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาให้เข้าใจ แล้วตั้งใจขวนขวาย สร้างเสริมเพิ่มพูนความรู้ ด้วยสติความระลึกรู้ตัว และด้วยความเฉลียวฉลาดสามารถดังที่กล่าว ก็มั่นใจได้ว่าแต่ละคนจะสามารถประกอบกิจการงานให้เจริญก้าวหน้า บังเกิดผลเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเอง แก่ส่วนรวม และแก่ชาติบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์พร้อม